เป็นวัฒนวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นตัวแทนของท่านใน
โทษนะคะ
การทำบุญตักบาตร เนื่องใน วันแม่แห่งชาตินะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนะครับปีนี้ซึ่งพระองค์ท่านมีอายุ เก้าสิบสามปีนะครับ หลวงปู่พ่อเราเสียใจ แต่ว่าปีสอง และที่นี่ที่ ที่นี่นี่หลวงรัชกาลที่เก้ามีอายุเก้าสิบสามปีเนาะ ยังแข็งแรงอยู่ เออ อะไรหลวงปู่ใส่ปัจจัยเลยเนาะคนมีปัจจัยใส่ใส่บาตรปูเลย เอาเอาผ้าขาวใส่ตาหลังก็ ใส่ตาเลยเนาะอ่าต่อแถวที่ครับ ว่าอยู่ ของกำลังคนลงเมื่อไหร่ คนลงมาวัดไปแล้ว เรา ทางงานแบบ ถ้าร่วมแล้วก็เห็นนะเราเห็น นะครับบุญที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ คนไทยลูกหลานท่านบอกไปแล้ว มีของในบาทบาทคนตก เดือดร้อนแดดร้อนก็ได้หอด แต่โลกโลกมาแล้วมีทำบุญ อ่าผม ปัจจัยใส่ลงในบาตรแล้วครับนะเอาปลาหางใส่ ด้านหลัง ด้านหลังหลวงปู่ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์หลวงปู่ที่ทำหน้าที่เป็นนายไปรษณีย์ได้ ส่ง ส่งมอบ เป็นข้าวปลาอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งนะครับสิ่งของที่จำเป็นส่งไปให้ลูกหลาน นะครับลูกๆทหารของเขา ปฏิบัติหน้าที่รักษา ชายแดนอยู่ ที่ที่เพื่อเราหลวงปู่ไปเขาพาธรรมสามตันนะ สิ่งของ เครื่องใช้จำเป็นนะครับ เมื่อภาวะของชาติบ้านเมืองเข้าเกิดความเดือดร้อนความสบาย โดยเฉพาะ คนที่ใช้ชีวิตอยู่แถวชายแดน ชีวิต สิขาดปกติอยู่ที่ด้านบนเขาแล้วโอ้เป็นจะไม่จบ ย้ายกลับมาบ้านของเห็นบ้านเจ้าของเป็นหลังอยู่ เรารู้สึกเดียวกับบ้านคนเราภาพ เนี่ย มันเป็นภาพที่ ผมต้องความรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้ท่านหลวงปู่ไปว่าเดี๋ยวนี้ไม้ที่มีแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดหยัง เรายังเฮ็ดเงื่อนมาที่เงื่อนกับว่าวิ่ง นะครับทำเหมือนความเดือดร้อนแบบนี้ พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ท่านไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ นอกจากเงินเยียวยาที่ทางราชการได้ ช่วยเหลือก็คงจะไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเรา เป็นพี่น้องร่วมชาติเดียวกันนะครับ ก็ต้อง มองความที่ดีนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกัน เพื่อที่จะทำให้ ผู้ที่ ได้รับความทุกข์สบายสบายใจในได้ตลอดไปนะครับ เชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องนะครับหลังจากทำบุญตักบาตรแล้วขอเรียนเชิญด้านในใต้องค์พระใหญ่นะครับเราไปร่วมกัน ถวายพระอาหารให้กับ คณะสงฆ์ก่อนนะครับแล้วก็รับฟังพระธรรมจากหลวงปู่ หลังจากนั้นก็ร่วมรับประทานอาหารนะครับร่วมรับประทานอาหาร อาหารรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องแยกย้ายกันนะครับ ขอเรียนเชิญด้านในเลยนะครับขอเรียนเชิญด้านในเลย ใส่บาตรแล้ว นะครับ ก็ เรียนเชิญด้านในนะครับใต้